วิดีโอนี้นะคะก็จะเป็นวิดีโอแบบสุ่มเนาะแต่ว่าเป็นพลังบวกสิ่งดีๆก็คุณมาเจอวิดีโอเนี่ยรับไปได้เลยนะคะเพื่อเติมพลังใจให้กับคุณแต่อย่างไรก็ตามก็จะลองเช็คไพ่บอกเวลาซึ่งอาจจะมีตัวเลขหรือว่ามีราศีบางอย่างที่ขึ้นมาไม่ว่าอะไรก็ตามนะคะก็จะอ่านไปตามนั้นแล้วก็สิ่งที่จะได้รับนะคะก็จะสุ่มสิ่งที่จะได้รับมาสัก5ใบนะแล้วก็ไพ่เวลาสัก3ใบนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะค่ะทีนี้ก็ใบแรกนะคะ เกี่ยวข้องกับ1หมายเลข1นะคะ มี1วัน1สัปดาห์นะคะ แล้วก็หน้าไพ่ขึ้นประมาณว่า มันมีบางสิ่งบางอย่างนะคะที่ อาจจะเกิดขึ้นเร็วเกินไป หรือว่าคุณอาจจะต้องพินิจพิเคราะห์มากขึ้นหรือให้เวลากับสิ่งนั้นอีกสักหน่อยนะคะ ใบที่2นะคะขึ้นหมายเลข9นะคะ มี9วัน9สัปดาห์แล้วก็เหมือนต้องการจะสื่อว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่กำลังจะจบลงด้วยนะคะ มันถึงตอนจบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีราศีกรกฎหมายเลข4 4สัปดาห์4เดือนนะคะ ให้คุณน่ะ เคารพในความรู้สึกของคุณค่ะ บางครั้งความรู้สึกหัวใจของคุณเนี่ยเนาะบางทีเราก็ไม่ควรที่จะละเลยเขาใช่ไหมคะ เพราะนั้นให้เคารพให้ความสำคัญเนาะ ถัดมานะคะเราก็จะมาดูไพ่เนาะเป็นไพ่ Oracle นะคะ ใบแรกเลยพูดถึง พลังงานบางอย่างสิ่งต่างๆที่คุณมีความสามารถมากมายนะคะอยากให้คุณปลดปล่อยสิ่งนั้นออกมานะคะทำให้สิ่งนั้นเป็นที่ประจักษ์ นะคะ คุณไม่ควรที่จะเก็บไว้หรือว่าเขินอายหรือต้องการจะสื่ออีกแง่ว่ามันถึงเวลาแล้วที่คุณควรที่จะปลดปล่อยสิ่งเหล่านั้นนะคะ ถัดมาพูดถึงความสงบนะคะ ความสงบเนี่ย จริงๆแล้วอ่ะคุณลองอยู่กับตัวเองสักพักนะคะ แล้วคุณน่ะกำลังจะได้พบเจอความรู้สึกบางอย่าง ซึ่งความรู้สึกเหล่านั้นน่ะมันคือความสงบสุขนะคะแล้วคุณจะรับรู้ถึง สิ่งต่างๆรอบตัวที่มันเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักเนาะ บางครั้งเราอาจจะมีสิ่งต่างๆที่รักเราเรารักเขาอย่างแท้จริงที่เราอาจจะไม่เคยรู้ตัวนะคะ คุณจะได้รับรู้สิ่งเหล่านี้นะคะ ถัดมาพูดถึง การเยียวยาการทนุถนอมซึ่งคุณอาจจะได้เข้าถึงความรู้สึกเหล่านั้นคุณอาจจะรักตัวเองมากขึ้นรักในสิ่งที่ทำให้ความสำคัญกับบางอย่างรอบตัวที่มันจะส่งผลดีอะค่ะต่อตัวคุณหรือคุณอาจจะได้รู้สึกถึงความเยาว์วัยบางอย่างในตัวคุณนะคะว่าเอ้ยจริงๆแล้ว เราควรที่จะอ่อนโยนอบอ้อมอารีกับตัวเอง หรือว่า คุณจะรู้สึกถึง ความเป็นเด็กอะคุณลองนึกถึงความเป็นเด็กว่าเขามีความไร้เดียงสาทำอะไรโดยที่บางทีไม่ได้ต้องคิดมากจนเกินไป มีความสุขกับสิ่งที่เขาเป็นอยู่มีอยู่นะตอนนั้น นั่นคือแบบ ความไร้เดียงสา ความสุขของเด็กคนหนึ่งนะคะ เพราะนั้นคุณอาจจะได้มีช่วงหนึ่งที่คุณรู้สึกแบบนั้นนะคะ หรือก็แนะนำมาค่ะว่าคุณอาจจะลองสวมบทบาทตัวเองให้เป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทีนี้ถัดมาก็ พูดถึง สิ่งที่คุณปรารถนา ซึ่งเดี๋ยวคุณน่ะจะได้ ทำในสิ่งที่ปรารถนา หรือว่าอะไรก็ตามที่คุณน่ะต้องการมาโดยตลอด มันก็จะเป็นเหมือน สิ่งที่เหมือนคุณร้องขอมาโดยตลอด และสิ่งเหล่านั้นนะคะ มันจะค่อยๆมาเยือนมาหาคุณ หรือว่าเป็นเพราะตัวคุณนั่นเองแหละ ที่ต้องการอะไร แล้วก็พยายามที่จะทำสิ่งนั้นมาโดยตลอด จนในที่สุดประสบความสำเร็จ แล้วได้สิ่งที่เราปรารถนา เพราะฉะนั้นเมื่อคุณต้องการอะไรก็ตามนะคะ พยายามอย่ากำกวมกับตัวเอง หรือว่า อย่าสับสนมากจนเกินไป พยายามโฟกัสให้ดี แล้วก็ถามตัวเองว่าจริงๆแล้วเราเนี่ยต้องการอะไรกันแน่ แล้วก็มีศรัทธาต่อสิ่งสิ่งนั้น แล้วก็จะได้สิ่งสิ่งนั้นน่ะนะคะ ทีนี้ถัดมาก็พูดถึงใบสุดท้ายเนี่ย ใบสุดท้ายพูดถึง อารมณ์ความรู้สึก ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทางใจหรือกายภาพอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่า บางครั้งสิ่งต่างๆเหล่านี้มันช่วยเตือนสติ คุณบางอย่าง หรืออยากให้คุณลองสังเกตนะคะ สังเกตตัวเองนะคะ ว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ เขาต้องการจะสื่อ บางอย่างกับคุณ เพราะนั้นการสังเกตตัวเองอะ พฤติกรรมที่แสดงออกมา ความรู้สึกที่แสดงออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางทีมันอาจจะเกิดขึ้นซ้ำๆอะ เพราะนั้นคุณลองสังเกตตัวเองนะคะ หรืออีกแง่นึงคือมันจะมีพฤติกรรมกับความรู้สึกซ้ำๆเดิมๆที่จะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ที่จะทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยบางอย่างมันต้องเปลี่ยนแปลงนะ หรือคุณละเลยบางอย่างนะ อะไรประมาณนี้ค่ะ นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับวิดีโอนี้ค่ะ ขอบคุณมากๆที่รับชมค่ะ